สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ รุ่น หนึ่งพัน วัตต์ตัวสี อ่าน่าจะสีเทาเนาะ ไม่ไม่ไม่ออกเงินอ่ะสีเทาก็แล้วกันนะครับ นี่นะฮะรุ่น หนึ่งพัน วัตต์ ตัวนี้เป็นของลูกค้าเก่าที่เคยส่งมาซ่อม ก่อนหน้านี้เคยส่ง ตัวสีเงินรุ่น หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์มาซ่อมนะครับ ตอนนั้นซ่อมกลับไปใช้งานได้ปกติแล้ว นะฮะแล้วก็ติดต่อส่งตัวนี้มาซ่อมนะครับตัวนี้อาการ ไม่รันนะฮะนี่ลูกค้าโน้ตมา อาการไม่รันเปิดใช้งานตามปกติ ไม่ได้สังเกตว่าไม่รันตอนไหนมาพบก็ไม่รันแล้วไม่ทราบสาเหตุ อ่า อาการ error ไม่รันนะครับ แต่ตัวนี้ มี ความเสียหายจากการกระแทกด้วย อ่านี่นะครับ จะเห็นว่าขั้ว DC Input เนี่ยงอนะฮะเพจตัวนี้ นะครับ โดนโดนกระแทกงอแต่ว่าไอเสียหายจุดเสียหายตรงเนี้ย มันไม่ได้เกิดจากที่ลูกค้าส่งมาในครั้งนี้นะครับอาจจะ เสียหายมาก่อนหน้านี้นะฮะอาจจะมีการ ส่ง ไปไหนยังไงอันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่า ทำไมถึงไม่ได้เสียจากครั้งนี้เพราะว่าที่ลูกค้าส่งมาหาผมเนี่ยนะครับมันเป็นกล่อง ของตัว กริดไทอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์โดยตรงนะฮะ กล่องตัวนี้มันมีตัวเนี้ยนะครับ มันมีฟองน้ำกันกระแทกซึ่ง ต่อให้โยนยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะกระแทกได้ นะครับเพราะว่าฟองน้ำมันค่อนข้างหนา อ่าก็ เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเสียหายมาจากที่อื่นนะครับก็แต่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแกะ อ่าแกะแก้ไขให้นะฮะเดี๋ยวแกะออกมาดัดให้นะครับมันมันยุบไปพอสมควรเลยนะฮะอ่าฟงฟิวนี่ลองดูฮะ อ่านี่นี่นะฮะร่องรอยการกระแทกก็ยังอยู่ อ่าไม่เป็นไรตรงนี้แก้ไขได้นะครับมาถึงผมแล้วตรงไหนไม่ดี ตรงไหนดูไม่เข้าท่านะครับถ้าแก้ได้ผมก็จะแก้ให้ ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันก่อนนะครับมาแกะซ่อมมันก่อนในส่วนตรงนั้นเดี๋ยวเอาไว้แก้ทีหลัง นะครับก็มาดูว่าอาการ error ไม่รันเนี่ย เสียหายที่จุดไหนนะครับ ครับเปิดฝาครอบออกมา ก็ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นี่นะครับมีใย แมงมุมด้วย ก็ นี่นะครับตัวฟิว ตัวฟิวแตกออกนะฮะ ฟิวขาด นะครับก็แสดงว่ามี MOSFET ช็อตอยู่ นะครับที่สาเหตุของ MOSFET ช็อตเนี่ยนะฮะมันอาจจะ เกี่ยวกับพวกตัวแมลงก็ได้นะเราต้องหมั่นตรวจเช็คหน่อยนึงใช้งานก็ หมั่นถอดออกมาเป่าฝุ่นหน่อยนึงนะครับอย่างพวกมดพวกแมลงพวกแมงมุมพวกนี้นะฮะมัน ถ้ามันไปเกาะบริเวณอ่า วงจรแถวแถววงจรอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับมันก็ทำให้ MOSFET ช็อตได้นะครับ พวกจิ้งจกพวกอะไรพวกนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวผมรื้อบอร์ดออกมา อ่าตรวจเช็คนะครับว่ามี MOSFET ช็อตกี่ตัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาไปเป่าฝุ่นก่อนฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ครับถอดตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็ค พบว่ามี MOSFET ช็อตอยู่สองตัวสองตัวนี้นะฮะอยู่ในตำแหน่งนี้ แล้วก็ฟิวส์ อ่าฟิวส์อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับในนี้คือตัวฟิวส์ฟิวส์มันช็อตจนแตกออก ส่วนอุปกรณ์ที่ทำงานร่วมกับ MOSFET อ่าเช็คแล้วก็ปกติดีนะครับก็น่าจะมีแค่ MOSFET สองตัวกับฟิวส์นะครับเดี๋ยวผมเอา MOSFET ตัวใหม่กับฟิวส์มาใส่แล้วเดี๋ยวมา ดูกันว่าจะ ใช้งานได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาวัดเปลี่ยน MOSFET วัดรูปคลื่นก่อนนะฮะว่ารูปคลื่นจะปกติหรือเปล่า ครับตอนนี้ผมได้เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่กับฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ระหว่างที่เปลี่ยนเนี่ย มาสังเกตเห็นลายปริ้นตรงฝั่ง converter นะครับที่ MOSFET ตัวนี้มันมี รอยไหม้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ตะกั่วละลายย้อยลงมา เบื้องต้นเนี่ยผมลองวัด ที่ ตัว MOSFET เนี่ยดูเหมือนว่า MOSFET มันจะช็อตด้วยนะครับที่ทางฝั่ง converter นะฮะ นี่นะครับ ดูไอตัวเหล็กประกับ ตัว MOSFET ก็ใส่มาเอียงๆนะฮะ MOSFET converter มีปัญหาด้วยนะครับเดี๋ยวต้องแก้ไขทางฝั่ง converter ด้วยแต่ตอนนี้ทางทางฝั่งอินเวอร์เตอร์หรือทางฝั่ง AC เนี่ยนะครับเปลี่ยน เปลี่ยน MOSFET กับฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเบื้องต้น เราเช็คทางฝั่ง อินเวอร์เตอร์ก่อนว่าปกติหรือเปล่านะครับโดยผมจะจ่ายไฟ เอ ซี เข้าไปทดสอบดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง on breaker นะครับ ดูว่ามันยังช็อตอยู่หรือเปล่านะฮะ on breaker แล้วนะฮะหลอดไฟไม่ติดนะครับ ทางฝั่ง เอ ซี เนี่ย ไม่ช็อตแล้วเดี๋ยวลองวัดรูปคลื่นดูนะครับวัดคลื่นสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวดู ก็จะวัด MOSFET ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับเดี๋ยวลองดู รูปคลื่นสัญญาณกันว่าจะปกติหรือเปล่า อ่ะนะครับเดี๋ยวผม on breaker จ่ายไฟ เอ ซี เข้านะฮะ อ่านี่นะครับอันนี้เป็นรูปคลื่นสัญญาณ MOSFET ตัวที่หนึ่งนะครับสัญญาณเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ MOSFET ตัวที่หนึ่งสัญญาณปกตินะครับต่อไปวัดตัวที่สอง MOSFET ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งที่ MOSFET ช็อตนะครับ อันนี้คือ MOSFET ตัวใหม่อ่ะตัวที่ตัวที่สองนะฮะ อ่าตัวที่สองก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง ต่อไปวัดตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์นะฮะโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด ต่อไปตัวที่สี่ โอเคตัวที่สี่ก็ปกติครับสัญญาณสี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด อ่ะโอเคตอนเนี้ยทางฝั่ง เอ ซี อ่าสัญญาณปกติแล้วนะครับแต่ ทางฝั่ง ดี ซี ยังมีปัญหาอยู่ ดึงไม่ออกอ่ะ ต้อง อ่าแก้ไขทางฝั่ง ดี ซี Converter ด้วยนะครับ MOSFET ตัวนี้ ช็อตนะฮะ ช็อตแล้วก็ลายปริ้นไหม้ด้วยเดี๋ยวลองดูนะครับไม่รู้ว่าช็อตกี่ตัวนะเบื้องต้นเนี่ยเช็ค MOSFET ตัวนี้ช็อตแน่นอนนะฮะตัวที่อ่ามันมีรอยไหม้นี่นะครับ เดี๋ยวผมทำการตรวจเช็ค ดูอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งว่าอ่า MOSFET converter เนี่ยมันเสียกี่ตัวเสียตัวเดียวหรือว่ามีตัวอื่นเสียด้วยนะฮะ ครับทางฝั่ง converter ตรวจเช็คแล้วก็ MOSFET ช็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับตัวที่มันไหม้นะฮะตรงที่ขามันไหม้ตัวนี้นะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้จัดการเปลี่ยนตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลายปริ้นไม่เสียหายนะครับ ก็ ใช้ที่การพับขา MOSFET ลงไปบัดกรีนะฮะ อ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะทดสอบรันเบื้องต้นดูว่าจะรันได้หรือเปล่านะฮะ ครับเดี๋ยวทดสอบรันเบื้องต้นเนี่ยผมจะจ่ายไฟ อ่าสี่สิบสองโวลต์นะครับ limit กระแสไว้สามแอมป์ จ่ายไฟ DC เข้ามาเดี๋ยวลองเปิดดูหน่อยหนึ่งเปิดติดหรือเปล่า อ่าโอเคตัวเครื่องเปิดติดนะครับ limit กระแสไว้สามแอมป์เนี่ยถ้ากริดไทอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกตินะครับจะต้องผลิตไฟ ทางฝั่ง AC ได้ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ก็ตัวนี้เราซ่อมทั้ง ทางฝั่ง AC ด้วยแล้วก็ DC ด้วย นะครับก็ไม่รู้ว่าจะปกติหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกัน อลองดูนะฮะ โอเคเริ่มรันแล้วนะครับ ก็กำลังวัตต์ขึ้นไปหนึ่งร้อยแปดวัตต์นะสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดวัตต์ ก็แสดงว่าปกติแล้วนะครับ อ่า limit กระแสไว้ที่สามแอมป์เนี่ยอย่างน้อยๆต้องได้หนึ่งร้อยวัตต์นะฮะ อ่าอันนี้ก็ run ขึ้นไปสูงสุดประมาณหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดวัตต์นะหนึ่งร้อยเก้าวัตต์นะครับ อ่ะโอเค ก็สามารถ run ได้ปกติแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวผมประกอบนะครับประกอบเข้าที่เดี๋ยวมาทดสอบที่วัตต์สูงๆกันดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าที่วัตต์สูงๆเนี่ยจะปกติหรือเปล่า ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาทดสอบที่ กำลังวัตต์สูงๆ ดูว่าจะปกติหรือเปล่านะครับ ก็ปรับกระแสสูงสุดที่ power supply ตัวนี้จ่ายได้นะครับ สิบแปด แอมป์ แรงดันก็ สี่สิบสอง โวลต์นะฮะ สี่สิบสอง โวลต์ สิบแปด แอมป์ ถ้ากริดไทอินเวอร์เตอร์ run ทำงานได้ปกติ จะต้องผลิตไฟทางฝั่ง AC ได้ไม่ต่ำกว่า หกร้อย วัตต์ อ่ะ ลองดูเลย เริ่ม run แล้วนะครับ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ทาง AC ต้องไม่ต่ำกว่า หกร้อย วัตต์นะฮะ หกร้อยยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ สูงสุดขึ้นไปที่ หกร้อยยี่สิบเจ็ด วัตต์นะฮะ นะ หกร้อยยี่สิบเก้า หกร้อยสามสิบ หกร้อยสามสิบสอง วัตต์สูงสุดนะครับ หกร้อยสามสิบสอง วัตต์ โอเค ก็แสดงว่า กริดไทอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ครับสำหรับกริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะฮะลูกค้า แจ้งมาว่านะฮะตามโน้ตนะครับให้ที่ให้ดูตอนแรกก็คือมีอาการ error ไม่ run นะครับเสียตอนไหนก็ไม่รู้ นะแล้วก็ได้ จัดส่งมาซ่อมนะครับจากการตรวจเช็คในตอนแรกพบว่ามี MOSFET ทางฝั่ง AC กับฟิวส์ขาดนะฮะ MOSFET ช็อตสองตัวแล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยน ตัว MOSFET ทางฝั่ง AC กับฟิวส์แล้วก็สังเกตเห็นว่ามันมีรอยไหม้ที่ลายปริ้น ทางฝั่ง DC Converter ด้วยนะครับก็ตรวจเช็คก็พบว่ามันมี MOSFET ทางฝั่ง Converter ช็อตอยู่หนึ่งตัวด้วยนะครับก็ได้จัดการเปลี่ยน ทางเปลี่ยน MOSFET ทาง Converter ด้วยนะฮะก็เท่ากับว่า กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เสีย ทั้งทางฝั่ง Converter และก็ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้พัดลมทำงานนะฮะพัดลมก็ เริ่มมีเสียงดัง หน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมลดกระแสก่อนเดี๋ยว power supply พัง เหลือสัก สิบแอมป์สิบแอมป์พอ พัดลมก็ค่อนข้าง เสียงดังเลยทีเดียว อ่ะก็ครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ